อ้าวอะไรวะน่ะทำไมรูปร่างเลนมันแปลกๆวะเฮ้ย
ยอนฟามายูโนเปลี่ยนใจแล้วมาเล่น sup ดีกว่า
เดี๋ยวย้อนมัน roam ได้ที่ไหนล่ะไปเลนอื่นสิวะ
เออวะยอนมันลงไม่ได้กูไป off มาก
เอ้ามากันนี่ไหมมาแย่งเลนคนอื่นอีกแล้วเลี้ยวมาจะไปไหนดีล่ะเนี่ย
ไปแล้วจ้าแวนเข้าป่าไปแล้ว
อุ๊ยแวนไปแล้วคลิกซี่ขอ carry แล้วกันนะคะโคตรพิมหากาบคลิกซี่ carry จำเป็นค่ะ
โอ้โหจัดเลนกันยังไงวะเนี่ยแล้วสรุปใคร roam ใคร off ใครป่าใครฟาร์มวะเนี่ย
อ๋อสุดท้ายคลิกซี่เล่นเป็น roam ค่ะยอนเล่นเป็น carry ส่วนแวนเลียวมะแย่งกันฟาร์มป่าส่วนอีเอยืนกลางตลอดศกค่ะ
อิลูเมียค่ะ
และส่วนใครต้องการจะเติมเกมก็ได้เลยเพจพ่อมด Clever Pay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยผู้ใช้แค่ Open ID เท่านั้น จิ้มได้เลยที่ลิงก์ข้างล่างนะคะ ถูกกว่าเติมเองแบบ 100% เลยค่ะ
โอ้โหถูกขนาดนี้ไม่เติมไม่ได้ละย้อนขอยืมตังค์หน่อย
อ้าวขยันเติมจังแต่ตังคนอื่น
และตานี้คลิกซี่รับบทเป็น roam ค่ะ แต่ไม่มี carry ให้ roam และกูจะ roam ไม่ใครล่ะเนี่ยว่าไงพี่ยอนคะสนใจให้หนู roam ให้ไหมคะ
ก่อนจะมาโลมให้หาผัวให้ได้ก่อนเถอะ
เอ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกันวะ
มันไม่เกี่ยวหรอกหาเรื่องด่าเฉย
โอ้โหมันไม่เกี่ยวหรอกหาเรื่องด่าเฉยๆกันก็ไปเลยค่ะอากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างคะยอนอุ้ยเจ็บจังเลยอะเจ็บจังเลยยอนขอมาคนเดียวนะนี่ไง
ๆเอาไปละ โอ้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 ย โอ้เจ๋งขนาดนั้นเลยเชียววะเด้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 เออกู
ไปละ
นี่ไงหาเรื่องด่าเฉยจัดการมันเลียวมะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยฟิกเกอร์โยก
ไม่โดน
เฮ้ยคนอย่างพี่ขนาดยมมาบาลยังหลีกเนี่ย
งั้นก็เอาปีกกูไปกินแล้วกันค่ะ
คิดอีกทีน้องคลิกซี่สนใจมาโลมให้พี่ไหมจ๊ะ
ถ้าหนูจะ roam ให้พี่ยอนแล้วก็นะ <laughs> หนู roam ให้คลีปดีกว่าค่ะ
แหมน้องคลิกซี่ก็แรงไปแต่ตรงใจพี่เลยแต่งงานกับพี่เหอะ
โอ้ยพี่ยอนสภาพการเงินมีแค่400ยังจะมาขอน้องแต่งงานอีก
มาเงยบูบี้เงินกูซะละ late game เจอกัน
ค่ะภาวนาให้ถึง late game นะคะขนาดยืนเลนเฉยๆยังไม่มีคนมา roam ให้เลยจะเอาอะไรมาชนะหนูได้ late game ล่ะคะพี่ยอนน่าสงสารน่าสงสา
เอาพูดแบบนี้ก็สวยจริงๆเลย
เรื่อง
ร
เว้ย
ไปยังไงนะ
เอาบ้างวีล่า
อุ้ยอย่านะ อย่านะโว้ย
อุ๊ย เอาไปค่ะเทข้าวอุ๊ยคลิกซี่เหรอนึกว่าจานข้าวหมาก็เลยไปเทข้าวให้โอ้ขอโท
แหมแหมแหมวีล่าใหญ่กว่านิดเดียวทำมาเป็นเบ่งถ้าคนเก่งจริงอะผัวคงไม่นอกใจหรอกค่ะ
ษ ฮะว่าไงนะ
ฮัลโหลฮัลโหลมาหลอดใช่ไหมนี่ยอนนะชิบหายแล้วมึงคืนนี้อยากเข้าบ้านนะ
นี่พี่ยอนคะไม่สนใจให้คลิกซี่ roam ให้จริงๆเหรอคะพี่
โถแม่คุณขนาดไอเอเลนดอร์ยังไม่เอา
อุบาเจ็บจี๊ดดอกนี่ขนาดพี่เอเลนดอร์ยังไม่เอาใช่ไหมงั้นตูเหล่าให้มึงเลยละกันได้ยอน
เออโอ้ย
ฟิกเกอร์โยก
นี่ไงปีกแห่งคุณธรรมค่ะ
เนี่ย
มาเงยพลังแห่งนกนี่มันน่ากลัวจริง
นกอะไรผีเสื้อค่ะ
ๆนกเชื่อกูเหอะนก
ในที่สุดก็ยอมออกจากป่ามาให้เดียน roam ให้สักทีนะคะทั้งเลียวมาทั้งแวนเลยที่ตายสิหัดออกจากป่าบ้างสิโอ้
ออกจากป่าแล้วเนี่ยออกมาแล้วเนี่ย
ย เดี๋ยว ไม่ได้หมายถึงมึง
ย่อยกชิดจ้วงเนี่ย
จ้ะ
โอเคผีเสื้อบวกนกรวมกันเป็นผีโซกตายและได้เวลายอนเฉิดฉาย
จ้ะ
อุ๊ยพี่เลียวมะ
หล่อเกินเอาใจไปเลยค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลมาหลอดที่ยอนนะล่าสุดเมียมึงปันใจให้คนอื่นแล้วเว้ย
แหมไอ้นี่ก็ขยันสร้างความแตกแยกให้ครอบครัวคนอื่นเหลือเกิน
แล้วสรุปคลิกซี่จะ roam ให้ใครล่ะคะทั้งแวนทั้งยอนไม่ออกจากป่าไม่ใช่เมือง
นี่ออกมาแล้วเนี่ย
อ้าว ก็เห็นบอกให้ออกจากป่าผมก็กระโดดออกมาจากป่าเลยเด้อ
ขอประทานโทษนะคะทีมคือเลน carry นี่ไม่มีใครกะจะมายืนเลยเหรอ7 นาทีแล้วนะนั่นเดียนปล่อยนะเอา
แต่ผมไม่ปล่อยเจ๊
ไม่ปล่อยค่ะ
ผมมาแล้ว
โอ้โห
นี่ไงคะ
ฮัลโหลมาหลอดนี่ย้อนนะล่าสุดแฟนมึงปันใจให้คลิกซี่ว่ะ
ไอ้หยอดมึงหยุดดิขอร้องละค่ะอย่างน้อยคลิกซี่ก็โรมให้และช่วยออกมาจากป่าทีได้ไหมอุ๊ยอะไรอ่ะขอเก็บแป๊บ เฮ้ย
เฮ้ยฮัลโหลมาหลอดนี่ย้อนนะล่าสุดคลิกซี่โดนแทงว่ะ อ้าวคลิกซี่ไม่ใช่เมียมึงเหรอ
เฮ้ยมายืนกลางดีกว่าอย่างน้อยเราก็เมดเหมือนกันใช่ไหมเอ๋
อิลูเมียค่ะ
อ้าวเอ๋แห้งไปซะละอิลูเมียค่ะแล้วคราวหลังมึงไม่ต้องมายืนกับกูเลยนะยืนกับกูได้3 วิกูหายเลยเอานะไม่ให้ยืนกับเธอแล้วจะยืนกับใครอะทีมเราไม่มีใครออกจากป่าเลยบอกให้ออกมาก็ไม่ออกน้ำตา
เนี่ยออกมาแล้วเจ๊นี่ไง อยากให้ใครออกมาจากป่านะผมออกมาจากพุ่มให้เลยเจ๊ฮัลโหลฮัลโหลมาหลอดนี่ย้อนนะล่าสุดกูยิงคลิกซี่ตายว่ะ อ้าวคลิกซี่ไม่ใช่เมียมึงเหรอ
นี่ยอนคลิกซี่จะเป็นของพี่เอเลนดอร์คนเดียวเท่านั้นค่ะไม่เป็นของคนอื่นหยุดปั่นป่วนค่ะ
โอ้พูดง่ายๆคือจะเอาพี่เอเลนดอร์คนเดียวใช่ไหมเฮ้ยชาตินี้ไม่มีหรอกผัว
ไม่มีก็ไม่ตายหรอกค่ะก็ดีกว่านายที่ทักไปหาเขาเขาบอกไปอาบน้ำ3 ปียังไม่กลับมาเลย
เออเฮ้อพูดแล้วเจ็บน้องอังสุมาลินเล่นพี่ไปเยอะ
โหยอนหายไป3 ปีทำไมมึงไม่แจ้งกู้ภัยวะ
หายไป3 ปีมึงไม่ต้องแจ้งหรอกกู้ภัยมึงไปหาวัดเตรียมไว้เลย
อุ๊ยเดี๋ยวนะเกมนี้ลืมไปเลยว่าตัวเองเป็น support นี่หว่ามาช่วยแล้วจ้าอย่ามาทำอะไรเลี้ยวมาเรานะจะหนีไปไหนละคิดรัวเฮ้ยนี่ไงกดโลกกลับทันค่ะไม่ต้อง
พี่ไว้ในสายน้ำ พี่ไว้ในสายน้ำไปแล้ว
อ้าวว่าไงน้องสาว
ฮัลโหลมาหลอดนี่ย้อนนะล่าสุดวีล่าโดนลุมว่ะ
คลิกซี่โดนลุมค่ะกูสบายดีฮัลโหล
โดนลุม 3-4 ตัวเลยไม่แก้ตะโกนกลับมาด้วยว่าไหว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 ดูนะเมียมึงอะ
มึงหยุดดิหย่อนมึงจะสร้างความร้าวฉานในครอบครัวกูไปถึงไหนเนี่ยฮัลโหล
ไม่ต้องห่วงเลยนะแวนอยู่กับเราเนี่ยถ้าเจอตัวไหนเดี๋ยวเราจัดการให้อ๋อนี่ไงจะหนีไปไหนล่ะเลี้ยวมาไม่รอดง้ำมือคลิกซี่หรอกเรียบร้อยค่ะ
ไม่ไหวได้ใจ
ฮัลโหลมาหลอดนี่ย้อนนะละเฮ้ยทำไมโทรไม่ติดวะ
เฮ้อก็วีล่าเอาโทรศัพท์มาหลอดมาบล็อกเบอร์ยอนแล้วยังไงเลยค่ะคราวนี้จะไปไหนได้
โอชิหายแล้วมาหลอดแต่ไม่ต้องห่วงนะจอนคนที่เพื่อนรักไม่มีทางหลุดปากแน่นอนว่าเองเมมเบอร์กิ๊กไว้ด้วยชื่อแปลกๆ
ฮะชื่อแปลกๆงั้นเออีนี่ใครอะ ฮัลโหลนั่นใครฮัลโหลมาหลอดเหรอโอ้ยอิลูเมียยังไง
อ้าวอีเอ๋
โชคดีนะเพื่อนหลอดกูพยายามเต็มที่แล้ว
นี่คลิปคลิกซี่ค่ะไม่ใช่คลิปปัญหาครอบครัวดังนั้นตัดปัญหาก่อนเลยวีรา
ไว้
ฮัลโหลมาหลอดเหรอนี่ย้อนนะเกิดเรื่องใหญ่แล้วเพื่อนเมียมึงโดนเล่นแล้วฮะอะไรนะสมน้ำหน้าอะไรวะ
หยุดเอาปัญหาครอบครัวเข้ามาในคลิปของคลิกซี่ได้ไหมคะนี่มันคลิปของคลิกซี่ไว้
ยะยกจิบจวก กูถามให้ไหว ให้ไหวดีจ้า
ไม่โอ้โห มันใครตรงคลิปตรงปกซะที่ไหนนะช่องเนี้ยกูปวดหัวเหลือเกิน
คลิปเนี้ยไม่ใช่ปัญหาของเลนหรอกเป็นปัญหาครอบครัวล้วนๆ
นี่เลียวมาฝากจัดการไอ้เจ้าตัวปัญหาครอบครัวทีดิ
จัดไปเลยเจ๊คลิกเดี๋ยวผมจัดการให้
อย่า
อยากไปละ
ไปจบเกมเลยดีกว่าคลิปนี้มันคลิปคลิกซี่จริงปะเนี่ยตั้งหัวข้อคลิปว่าอะไรจัดเลนก็กลัวครอบครัวก็แตกงี้เหรอ
ฮัลโหลมาลอดนียอนนะ เพื่อนป้อมแตกแล้วนะเพื่อนเราแพ้แล้วแต่ไม่ต้องห่วงอย่ากลัวมันไม่ได้แตกแค่ป้อมหรอกเดี๋ยววีล่ากลับบ้านไปหัวมึงก็แตกด้วย
แต่ไม่ต้องห่วงค่ะมันมีเกม2สำหรับคลิกซี่เพราะเกมนี้มันคือปัญหาครอบครัวของใครวะเนี่ยแล้วคลิกซี่ skin ใหม่เชียวนะเว้ย
ฮัลโหลมาลอดว่าไงดิยอนนะอ๋อเข้าโรงพยาบาลแล้วทำไมเพื่อนอ๋อหัวแตกโอ้เย็บกี่เข็มเพื่อนเจ็บเปล่า
บางทีก็สงสัยนะพวกมึงเพื่อนกันจริงปะเนี่ย
ตานี้ขอเช็คก่อนว่ามีใครมีครอบครัวหรือเปล่าอีเจยุยไม่มีเรียวมะไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าซิลิก้าช่างมันไม่สนนาคอสไม่น่าจะมีมั้งคนแบบมันเนี่ยซูก้าไอ้นี่เมาไม่มีโอเคผ่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ข้ออภิมหากาพย์คลิกซี่ skin ใหม่ค่ะ
ตาที่แล้วปัญหาครอบครัวมันยาวไปหน่อยตาเนี่ยไม่มี
แน่ใจใช่ไหมตานี้มันตาของคลิกซี่จริงๆใช่ไหมฮัลโหลใครก็ได้ตอบที
ไม่ต้องห่วงหรอกเนี่ยเพิ่งผ่านไปแค่7 นาทีครึ่งเองที่เหลือใช้ยาวๆยับยับคลิกซี่ล้วนๆเลย
อุ้ยดีใจจัง7 นาทีครึ่งนี่ของคลิกซี่คนเดียวเลยใช่ไหมดังนั้นมาทุกคนตีป้อมกันค่ะโอ้ยคุณผู้ชมคะดู skin นี้สิสีเหลืองสวยเชียว น่ารักเนาะ ทุกคนที่นี่ก็แสนดีแสนดี
แบบนั้นแหละโปรโมท skin เข้าไปอีกโปรโมทอีก
อุ้ย skin นี้เป็น skin FMVP นะคะบอกเลยว่าสวยสดงดงามแถมราคาก็ถูกถูกด้วยมาทุกคนตีป้อมกันค่ะตีป้อมตีป้อมนะคะอุ้ยแพนด้ามาด้วยแหละมาตีป้อมกันก่อนเรียบร้อยค่ะ กูเนี่ยเรียบร้อย <laughs> สวยไหมคะ
ก็แย่ละ
8 นาที3 ทางฮัลโหลเดี๋ยวมันจะจบก่อนที่คุณจะเฉิดฉายด้วยนะยังไม่ได้คิวสักตัวเลยนะ
ก็คลิปนี้นะคลิปของคิกซี่เลยเห็นไหมเนี่ยไม่มีครอบครัวอะไรมาขัดไม่มีตัวตบมุกขัดคิกซี่คนเดียวเลย
ก็แย่แล้ว8 นาทีมัน3 ทางตูยังไม่ได้คิวสักคิวเลยเนี่ยฮัลโหลคำว่าเฉิดฉายตูจะมีไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ต้องห่วงคลิปนี้ใต้คอมเมนต์ก็มีแบบโอ้ยพี่ครับคลิกซี่ในคลิปนี้เด่นมากๆพี่ทำอีกนะครับชอบคลิกซี่มากๆเต็มไปหมดเชื่อพี่
เต็มไปหมดก็แย่แล้วเกมแรกก็ปัญหาครอบครัวเกม2 8 ทางใน3 นาทีเฮ้ยเดี๋ยว3 ทางใน8 นาทียังไม่ได้คิวสักคิวเลยเนี่ยแล้วตูจะเฉิดฉายยังไงวะฮะ
คลิกซี่อย่าลืมความเป็น character ของเธอในช่องนี้สิ character ของเธอในช่องนี้คือเธอต้องปากแซบไงเธอปากแซบอยู่แล้ว
ปากแซบอ่ะใช่แต่หนูจะปากแซบกับใครอ่ะเกมที่แล้วก็ปัญหาครอบครัวไม่รู้จะไปด่าใครเหมือนกันผลมันไปลงที่มาหลอดส่วนเกมนี้มัน3 ทางแล้วแล้วเกมกำลังจะจบแล้วกูยังไม่ได้คิวสักคิวเลยเนี่ยเจ้าอะไรมาเด่นเนี่ยอย่างน้อยขอเจยุ้ยสักทีเอาไม่ได้เจยุ้ยเลี้ยวมาใครก็ได้แพนด้าใครก็ได้สักคิวอ่ะกูว่าละตูได้เฉิดฉายโอ้โห
เนี่ยบอกแล้วเด่นเห็นไหมทั้งกล้องโอ้โห long take คลิปยาวไม่ได้ตัดอะไรเลย เนี่ยคลิกซี่พูดอยู่คนเดียวเลยเด่นเด่น
เด่นมากมั้งไอ้เกมที่แล้วไอ้ครอบครัวมาหลอดก็แย่งซีนมาเกมนี้ก็ใช่ไม่ได้ตัดอะไรเลยเป็นคลิกซี่เพียวๆแต่ครูไม่มีคิวไม่ได้โชว์ skill ไม่ได้โชว์ skin ไม่มีอะไรเลยมันเรียกได้เหรอว่าเป็นคลิปของคลิกซี่อ่ะ
โอ้ยเรื่องมากจังเดี๋ยวปกคลิปเดี๋ยวเป็นคลิกซี่เด่นๆเลยให้จำไว้นะปกคลิปเดี๋ยวคลิกซี่เด่นๆเลย
และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับผมรักทุกคนมากมายนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากจริงเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดร้อนก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับมีเวลาก็อย่าลืมพักผ่อนทำการบ้านทำงานอะไรที่บรรเจิดเขาเรียกว่าเป็นการผ่อนคลายตัวเองนะครับผมไปก่อนนะครับรักทุกคนมากๆมั่ว